สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่นัทจาโวอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับจะขอพูดถึงเรื่องของโช้ค เวสป้าเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตอนนี้เปิดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ในส่วนของโช้คนะครับเป็นรุ่น G-Top นะครับของ YSS นะครับเรียกได้ว่ามีการปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นจากเดิมนะครับ ก็คือในส่วนของโช้คหลังเนี่ยก็คือทำออกมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของการกระแทกหรือว่าติด sub tank นะครับ อันที่ 2 ก็คือมีการเพิ่มฟีเจอร์ในเรื่องของอุปกรณ์ accessory เนี่ยเข้ามาช่วยนะครับ โดยเฉพาะ ขาโหลดนะครับ ซึ่งจะมาช่วยให้เกิดการใช้งานนะครับ ให้มันดูสวยงาม แล้วก็รวมถึงให้มีการย่อส่วนหรือว่าเตี้ยลงมาอีกนิดนึงนะครับ ส่วนของโช้คหน้าเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของฟีเจอร์เนี่ยก็คือมีการปรับวัสดุขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ พี่นัทขอเริ่มจากโช้คหน้าก่อนนะครับ ในตัว G-Top เนี่ย ของ YS เนี่ยเขายังให้ความสูงมาเท่าเดิมก็คือว่าความสูงหรือโหลดเตี้ยลงเนี่ยจากเดิมที่มันต้องใช้เนี่ยความสูงอยู่ที่ 230 mm เนี่ย YS เนี่ยก็ยังคงเดิมก็คือว่าโหลดเตี้ยลงให้เหลือ 205 mm นะครับ ก็คือจากบ่าตรงด้านนี้นะครับ จนถึงหูล่างนะครับ หูยึดล่างเนี่ยเพราะฉะนั้นระดับของการวัดเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ 205 mm นะครับ ในส่วนของฟีเจอร์ที่มีการปรับเปลี่ยนมีอะไรบ้างเนี่ย บอกได้เลยว่าครั้งนี้จะดูดีขึ้นไหมนะครับ ดูสบายตาแล้วก็ดูโดดเด่นดูสปอร์ตขึ้นมาก็คือตัวแหวนที่ปรับ compression เนี่ย จะเป็นแหวนสีแดงนะครับแหวนน็อตด้านในเนี่ยจะเป็นสีทองนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ดูเด่น รับกับโลโก้ของเขานะครับ แล้วก็รับกับตัวสปริงนะครับ ซึ่งพอดูแล้วสบายตาแล้วรู้สึกว่าเวลาเราจะปรับเปลี่ยนหรือว่าเราจะทำอะไรเนี่ยในส่วนของการปรับ compression เราก็จะมองเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ และยังทำให้โช้คเนี่ยมีความโดดเด่นขึ้นมานะครับ ฟีเจอร์ไม่ต้องพูดเลยยังคงเหมือนเดิม ยังมีตัว rebound ด้านบนนะครับ ปรับให้เกิดความนุ่มนวลนะครับ ในเรื่องของการดีดกลับของสปริงนะครับ ในส่วนของ compression ก็คือในเรื่องของแรงกดเนี่ยก็คือช่วยในแรงกดให้มีแรงกดตามน้ำหนักหรือตามระดับของผู้ขับขี่นะครับ ในเรื่องของความเตี้ยเนี่ยถือว่าเหมาะสมสำหรับคนที่ไม่ต้องการโหลดมากนะครับ แต่สามารถที่จะทำให้รู้สึกว่าเท้าเนี่ยสัมผัสกับพื้นได้ เต็มเท้านะครับ บางท่านเนี่ยก็คือสามารถสัมผัสได้เต็มเท้า บางท่านก็สามารถสัมผัสได้ครึ่งเท้านะครับ ซึ่ง มันดีกว่าการที่เราจะใช้ปลายเท้าเขย่งนะครับ ซึ่งก็อาจจะขับรถหรือว่า control รถลำบากขึ้นนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ
ทีนี้
มาขอดูโช้คหลังบ้างนะครับ คือโช้คหลังนะมีการปรับเปลี่ยนมาสักระยะแล้วแหละนะครับ ในส่วนของระยะล่าสุดเนี่ยที่เรียกว่าเป็นตัว minor change เนี่ยตัวนี้ คือของเดิมเนี่ยขอพูดถึงของเดิมก่อน ของเดิมเขาเนี่ยจะสูงที่ 360 mm นะครับ ซึ่งเท่ากับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะต้องการโหลดเตี้ยลงมาเนี่ยหรือไปเปลี่ยนขาโหลดนะชุดโหลดนะครับ มันเตี้ยลงมาเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเตี้ยประมาณสัก 1 นิ้วนะครับ หรือไม่ก็ประมาณ 20 มิลนะฮะ ทีเนี้ยรุ่นก่อนเนี่ยที่สูง 360อ่ะมันไม่เหมาะที่จะใช้กับตัวโหลดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาซื้อไปเนี่ยเรียกได้ว่ามันสั้นอยู่แล้วนะครับ ก็มันก็ควรจะติดตัวโหลด ควรจะติดตัวยึดขาของโช้คเนี่ยเดิมๆของ ตัวรถเวสป้าเลย เพราะฉะนั้นก็คือไม่จำเป็นต้องใส่ตัวโหลดนะครับ เพราะว่าหากใส่ตัวโหลดรุ่นก่อนโน้นคือตัวถังเนี่ย ตัวแท้งตัวนี้จะกระแทกนะครับ ก็คือจะไปกระแทกตัวถังน้ำมันนะแต่ว่าในตัว minor change เนี่ยคือมีการปรับเปลี่ยนมานะครับ ปรับเปลี่ยนมามีอะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยถ้าความสวยงามก็คือว่า ตัวนี้นะครับก็เป็นสีแดงนะครับ ตัว compression เนี่ยแหวน compression นะครับ ตัววาล์วเป็นสีแดงนะครับ ตัวน็อตเนี่ยก็เป็นสีทองนะครับ เพราะฉะนั้นโอเค มันให้ความโดดเด่นแหละดีขึ้นนะครับ แต่ความสูงเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปละ ถ้าเป็นโช้คก่อนหน้านี้มันจะสูงที่ 360 mm นะครับ ก็คือจากรูด้านล่างเนี่ยจนถึงคอบ่าด้านบนนะครับ ที่สัมผัสกับตัวยาง rubber เนี่ยมันจะอยู่ที่ 360 นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้บอกได้เลยว่า เพิ่มขึ้นอีก 20 มิลนะครับ ก็คือ วัดจากด้านล่างเนี่ยถึงคอบนเนี่ยอยู่ที่ 380 mm เพราะฉะนั้นจะสูงกว่าของเดิมอยู่ที่ 20 มิลนะฮะ ตัวนี้ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของตัวเตี้ยนะครับ ก่อนหน้านี้แล้วเอาไปใส่ตัวโหลดแล้วไม่ได้นะฮะ ซึ่งใส่ตัวโหลดแล้วมันจะเตี้ยแล้วมันจะติด sub tank นะครับ แต่กลายเป็นว่าตัวนี้เพิ่มความสูงขึ้นมาอีก 20 มิลนะครับ แล้วเผื่อให้ลูกค้าเนี่ย มีตัวโหลดเพิ่มมาก็คือทาง YS เนี่ยก็จะมีตัวโหลดแถมมาให้นะครับ ก็คือเป็นชุดโหลดที่ทาง YS ทำขึ้นมาเลยนะครับ อันเนี้ย มันจะมีประโยชน์มากก็คือมันจะโหลดลงมาอีก 20 มิลนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ สูง 380 ตัวนี้ช่วยโหลดลงมาอีก 20 มิล มันจะทำให้ อาการที่เรียกว่าการติดตั้งเนี่ย พอดิบพอดีสมบูรณ์แล้วก็ไม่ติดไม่กระแทก sub tank ไม่กระแทกถังน้ำมันนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่า ครบ สมบูรณ์ ในเวลานี้นะครับ ซึ่ง มันก็แลกมาด้วยราคาที่เปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามันก็คุ้มค่าเหมือนกัน ถ้าเทียบกับ ที่เราต้องวิ่งไปหาซื้อเองเนี่ย ผมก็มองว่ามันค่อนข้างคุ้มค่านะครับ ตัวโหลดเนี้ยจะมีแถมมาให้ทุกตัวเลยนะฮะในส่วนของโช้คหลังนะครับในรุ่นของ Minor Change เนี่ย ที่แตกต่างจากของเดิมนะครับจากก่อนหน้านี้ก็คือว่าโช้คหลังจะสูงขึ้นนะครับ 20 mm นะครับในส่วนของแหวนน่ะในเรื่องของ compression เนี่ย ทั้งหน้าและหลังเนี่ยจะปรับเป็นสีแดงให้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยว่าถ้าชุดใหม่เนี่ยออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ เดี๋ยวพี่ยกให้ดูนะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะเห็นความชัดเจนแล้วนะครับว่า ถ้าเป็นของใหม่ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยก็คือหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับก็มีแหวนแดง compression นะครับในส่วนของ rebound เนี่ยไม่ต้องพูดก็คือว่ามีแหวนเหมือนเดิมนะครับในเรื่องของแหวนปรับ rebound นะครับส่วนตัวโช้คหลังก็คือสูงขึ้นมา 20 mm นะครับแต่แลกด้วยกับการที่ YS เองเนี่ยได้เพิ่มตัวโหลดมาให้เพื่อเป็นการลดความสูงลงของโช้คนะครับก็คืออันนี้ถือว่าเป็นความคุ้มค่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เปิดตัวออกมาใหม่เนี่ยจะมีทั้ง2แบบนะครับก็คือมันจะมีทั้งสปริงแดงและสปริงดำนะครับจะเป็นโช้คสปริงดำนะครับอันนี้ขึ้นอยู่แต่ความชอบของผู้ใช้ก็แล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นถามว่าทั้ง2ตัวเนี่ยการใช้งานเหมือนกันประสิทธิภาพเหมือนกันตัวเดียวกันนะครับแต่ต่างกันที่สปริงนะครับสปริงดำและสปริงแดงนะครับในเรื่องของวาล์วเนี่ย เหมือนกันครับเป็นวาล์วสีแดงนะครับแหวนนะสีแดงเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับเพียงแต่ว่าอารมณ์คือ ต้องการชอบสปริงดำหรือสปริงแดงนะครับขึ้นอยู่กับผู้ใช้เท่านั้นเองนะครับส่วนโช้คหลังนะครับก็เหมือนกันนะครับโช้คหลังเนี่ยก็เป็น สปริงแดงและสปริงดำนะครับเพราะทั้งสองตัวนี้ ก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าสปริงเนี่ยเป็นสีแดงและสีดำนะครับเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลเนาะ ก็ไม่มีอะไรที่มันจะแตกต่างกันมากนะครับแต่ถ้าโดยรวมแล้วถือว่าทั้งสองนี้ถือว่า ออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ดูน่าใช้นะของโช้คหน้านะครับราคาของโช้คหน้านะครับโช้คหน้าเนี่ยทาง YS เนี่ยตั้งราคาไว้อยู่ที่ 9,900 บาทนะครับ 9,900 บาทนะครับ ก็ถ้าเทียบกับฟีเจอร์แล้วเนี่ยมีทั้งสามารถปรับได้ถึง 3 จุดเนี่ยผมก็มองว่าราคานี้ก็เป็นราคาที่น่าสนใจแล้วก็ลองใช้แล้วก็น่าใช้เพราะด้วยการปรับระดับต่างๆในเรื่องของความนุ่มเนี่ยมันทำให้เราได้มีโอกาสใช้งานจริงๆนะครับในเรื่องของแรงกดนะครับแล้วก็เรื่องของแรงดีดนะครับถ้าเป็น โช้คหลังล่ะนะครับโช้คหลังราคาของ YS เนี่ยทำมาออกมาพร้อมกับตัวโหลดเนี่ยนะครับ คือเมื่อก่อนนะราคาที่ไม่เป็นราคาเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 8,500 นะครับโช้คหลังนะครับแต่ว่าตัวนี้ปรับฟีเจอร์ขึ้นมาอีก 1,000 บาท 1,000 บาทแล้วมีตัวนี้มาด้วยนะครับกับการปรับฟีเจอร์ที่เรียกว่าเพิ่มความสูงเนี่ยของโช้คขึ้นไปอีก 20 มิลนะครับแต่เอาตัวโหลดมาช่วย ให้มันเตี้ยลงอีก 20 มิลนะครับ หรือเรียกได้ว่าการโหลด โดยใช้ตัวโหลดก็แล้วกันเนาะแล้วก็การปรับฟีเจอร์ในเรื่องของแหวนเนี่ยให้มันเป็นสีแดงให้มันเป็นตัวรุ่นใหม่ก็แล้วกันเนาะอันเนี้ยมาราคามันจะอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นราคาที่น่าเอื้อม เลยทีเดียวนะครับ เพราะถ้าเกิดว่า ท่านใดที่สนใจแล้วก็ลองใช้เนี่ย ทั้ง 2 ตัวนะครับ ลงทั้งหน้าและหลังเนี่ยผมบอกเลยว่า ขับไปแล้วเนี่ยคือขับได้อย่างสบายนะครับ แล้วก็นุ่มนวลแล้วก็ คุ้มค่านะคุ้มค่าทั้ง 2 ตัวนี้ราคาก็ถือว่าเป็นราคาที่เอื้อมได้สำหรับคนที่อยากจะเล่นตัวท็อปสุดๆนะครับในส่วนของ YSS เองนะครับก็เป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้าง น่าสนใจเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจของทางร้านด้วยนะครับผม คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ